ข้อนี้อย่าว่าแต่เราแม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านก็ต้องตรัสด้วยภาษานั้น ภาษาชาวบ้านที่มีตัวตน ตถาคตอย่างนั้นตถาคตอย่างนี้จึงมีความหมายแห่งตัวตน นี่ขอให้ มองเห็นข้อเท็จจริงอันนี้ ว่ามันมี ความรู้สึกว่าตัวตนลงไปบนสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน ชาวบ้านไม่รู้ก็พูดไปอย่างมีตัวตน ทั้งคำสอนและการปฏิบัติมันก็ไปในรูปหนึ่ง คือมีตัวตนเป็นหลัก ปฏิบัติอย่างนั้นแหละปฏิบัติอย่างมีตัวตนเป็นหลักเรื่อยๆไปให้มันละตัวตนที่ชั่วมีตัวตนที่ดี ในที่สุดมันจะรู้ในตอนสุดท้าย ว่าไม่ได้มีตัวตนอยู่เลย มันก็มาถึงในจุดที่ว่าไม่มีตัวตนได้ ถ้าหมดความรู้สึก ประเภทตัวตนอย่างนี้มันก็เป็นการถึงที่สุด ของมนุษย์ จะเรียกว่าถึงที่สุดของธรรมะในพระพุทธศาสนา ก็ทำมนุษย์ให้ถึงที่สุดของความเป็นมนุษย์ คือเข้าถึงความจริงแท้ของธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีความทุกข์อีกต่อไป เลยเรียกบุคคลนี้ว่าเป็นบุคคลสุดท้าย ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีก หรือบางทีก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ คือเป็นพระอรหันต์ ความหมายของพระอรหันต์นี่เป็นผู้สมบูรณ์ ถึงยอดสุดของความเป็นมนุษย์ มีจิตใจปราศจากความรู้สึกว่าตัวตนหรือว่าของตน โดยสิ้นเชิง ทีนี้คนที่ยังไม่ถึงพระอรหันต์มันก็ต้องมีตัวตนไปตามเรื่อง ตามมากตามน้อย ตามลำดับชั้นแห่งบุคคลนั้นๆ แล้วก็เลยถือเอาแต่ว่าปุถุชนธรรมดาสามัญมีตัวตนร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ของความมีตัวตน มันลดน้อยลงมันก็เป็นปุถุชนที่ดีที่ดีที่ดี จนกระทั่งมันลดมากถึงขนาดที่จะเรียกว่าพระโสดาบัน ขั้นพระอริยบุญนั่นเอง เป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระ อนาคามี ที่มีตัวตนเบาบางลง พอเป็นพระอรหันต์ก็หมด หมดความรู้สึกแห่งตัวตน ส่วนปากพูดนี่ต้องพูดเหมือนชาวบ้านพูด ต้องพูดว่ามีตัวตน แต่ในใจนั้นไม่รู้สึกอย่างนั้น อย่างพระพุทธเจ้าเองท่านก็ตรัสว่าแม้ตถาคตก็พูดโดยโวหาร ชาวเมือง ที่ชาวเมืองก็ใช้พูดกัน ถ้ามาอย่างนั้นมันพูดกันไม่รู้เรื่อง แต่ว่าตถาคตหาได้ถือเอาความหมายแห่งคำพูดนั้น เหมือนเหมือนกับที่ชาวเมืองเขาถือเอาไม่ ต่างกันอยู่ตรงนี้ พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ก็ตามท่านตรัสพูด ตรัสหรือพูดว่ามีตัวตนท่านก็สึกนั่น ไม่มันไม่มีความรู้สึกแห่งตัวตนก็พูดเพียงให้ชาวบ้านรู้เรื่อง เลยตั้ง ชื่อท่านใหม่ว่าเป็นคนปากอย่างใจอย่าง ผมแนะขึ้นอย่างนี้ไม่มีคนเห็นด้วย เพราะว่าไอ้ปากอย่างใจอย่างนั้นเขาจัดไว้เป็นคนเลวคนพูดไม่จริง เดี๋ยวนี้ปากอย่างใจอย่างกลายเป็นคนดีที่สุดเลย ปากพูดว่าตัวตนแต่ความรู้สึกไม่มีว่าตัวตนพูดว่าของตนก็ไม่มีความไม่มีความรู้สึกว่าของตน นั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงจำเป็นที่จะต้อง มี คำพูดเป็นสองประเภท อย่างที่ได้กล่าวแล้ว แต่ครั้ง การบรรยายครั้งแรก คือภาษาที่มีตัวตน เขาพูดเมื่อต้องพูดอย่างมีตัวตน เช่นว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ที่เมื่อต้องพูดถึงความจริง ก็พูดว่ามันไม่มีตัวตน อัตตาหิอัตโนนัตถิตนของตนไม่มี นั่นเราจะเห็นได้ว่า ไม่ขัดกัน พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสอย่างที่เรียกว่าโลเลไม่คงเส้นไม่คงวา ท่านตรัสอย่างชัดเจน ถูกต้องเที่ยงแท้ที่สุด แล้วแต่ว่าท่านจะพูดกับพวกที่มีตัวตน หรือจะพูดกับพวกที่ไม่มีตัวตน หรือว่าแม้แต่จะ ชักจูงเขาให้ไปสู่ความจริงที่ว่าไม่มีตัวตน ใน พระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ เราก็จะพบว่ามีทั้งสองประเภท ประเภทที่พูดภาษามีตัวตนอย่างชาวเมืองทั่วไปก็มี ประเภทที่ไม่มีตัวตนพูดเป็นขันธ์เป็นธาตุเป็นอายตนะไปล้วนๆไม่มีตัวตนนี่ก็มี แต่เรายังไม่มีความอดทนพอที่จะไปสำรวจเอามาทำสถิติดูให้มันแน่นอนว่า คำพูด ประเภทไหนมันมีมาก ผมสันนิษฐานเอาเอง ว่าคำพูดประเภทจำนวนที่ว่ามีตัวตนจะต้องมาก เพราะท่านพูดตามสะดวก แต่จะจริงหรือไม่นี่ต้องไป ไปทดสอบกันจริงเวลานี้ยังไม่มีโอกาสที่จะทดสอบ เอาเป็นอันว่า มีคำพูดอยู่สองประเภทในพระพุทธวจนะ คือประเภทที่มีตัวตนและประเภทที่ไม่มีตัวตน ทีนี้ความ รู้สึกว่าตนเนี่ย มันถูกใช้ทับลงไปบนสิ่งที่ไม่ใช่ตน หรือสิ่งที่ไม่ใช่ตนมันถูกใช้ด้วยคำพูดว่าเป็นตัวตน มันก็เลย เป็นการถูกต้องทั้งสองฝ่าย เมื่อเราพูดอย่างมีตัวตนมันก็ถูกต้องอย่างมีตัวตน เมื่อเราพูดอย่างไม่มีตัวตนมันก็ถูกต้องอย่างไม่มีตัวตน นี่ถ้าว่าดูที่บุคคลคนหนึ่ง ถ้าว่าแยกออกเป็นธาตุหกอย่างก็อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วเมื่อกี้นี้ว่า ไอ้วิญญาณธาตุนั่นแหละมันทำพิษ มันกำกวมมันทำให้เกิดความ เข้าใจไปว่าเป็นตัวตน ที่ถ้าจะพูด ว่ามันมีขันธ์ทั้งห้า คือคนเรานี่ประกอบอยู่ด้วย ขันธ์ทั้งห้าขันธ์ คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยห้าขันธ์ คือจัดเป็นกลุ่มๆ ที่เราอาจจะรู้สึกมันได้ ว่ามันเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง ก็เลยเป็นห้ากลุ่ม กลุ่มรูปคือร่างกายกลุ่มเวทนาคือความรู้สึกต่อสัมผัสที่มากระทบ กลุ่มสัญญานั่นคือสำคัญมั่นหมายต่อสิ่งนั้นว่าเป็นอะไร กลุ่มสังขารคิดนึกไปตามสิ่งนั้น ไอ้กลุ่มวิญญาณนั่นคือรู้แจ้งในระยะแรกที่มีอะไรมากระทบทางตาทางหูเป็นต้น ไปทำการรู้แจ้งในระยะหลังคือรู้แจ้งต่อเวทนาขันธ์ อีกทีหนึ่งตอนนี้สำคัญมากนั่นวิญญาณจึง มาอยู่ร่างท้าย มันทำหน้าที่สำคัญตอนร่างท้าย มีเวทนาเกิดขึ้นใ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 นจิตในความรู้สึกแล้วมันมีมโนวิญญาณเกิดขึ้นรู้สึกต่อเวทนานั้นอีกทีหนึ่ง มันก็สร้างสัญญามั่นหมายลงไปในเวทนานั้นอีกทีหนึ่งนั่นแหละจะเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึก ว่าเราว่าของเราขึ้นมา โดยเนื้อแท้มันก็เป็นเพียง ความรู้สึกเท่านั้น ในในสี่กลุ่มหลังคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นเพียงความรู้สึกหรือพฤติของจิต แล้วกลุ่มแรกนั่นก็หมายถึงรูปกาย ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งรองรับสำหรับให้กลุ่มที่เป็นพวกจิตพวกนามนั้นมันได้ ทำหน้าที่ของมันได้ จึงถูกสมมติ ว่าเป็นเหมือนกับบ้านเรือนร่างกายนี่เหมือนกับบ้านเรือนและจิตนี่เหมือนกับคนที่อยู่ในเรือน ถ้าพูดทำนองนี้มันก็ชักจะ เอียงไปหาวิญญาณขันธ์ เป็นดวงวิญญาณเป็นเจตพูดสิงร่างกายเข้าออกอีก มันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเราศึกษากันอย่างนักศึกษาในพุทธศาสนาจะไม่เกิดความรู้สึกอย่างนั้น จะรู้สึกว่าไอ้ร่างกายนี้ประกอบเป็นด้วยธาตุทางร่างกาย จะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม นี่ไอ้ธาตุ ไอ้จิตเนี่ยที่เป็นตัวจิตเป็นความรู้สึกนี่มันก็ธาตุจิตประกอบขึ้นด้วยธาตุจิต มันได้เข้าอาศัย ที่สิ่งที่เรียกว่าร่างกายมันจึงมีพฤติคือมีมีวิวัฒนาการ แล้วก็มีพฤติไปตามวิวัฒนาการ จนรู้สึกคิดนึกได้อย่างประหลาด วิวัฒนาการไม่มีที่สิ้นสุด สมรรถภาพของสิ่งที่เรียกว่าธาตุธาตุจิตนี่ จึง เกิดความรู้สึกกันไปที่ไปชั้นหนึ่งก่อนว่ามีตัวตน เพราะยังไม่รู้อะไรมาก